ครับสวัสดีครับมาพบกับช่องเอิร์ธสายจกนะครับ นี่นะครับ พามาดูมาชมพี่น้อง รถขุด SUNWARD นะครับ เจ้า SUNWARD ครับนี่ ขุดคลองครับ คลองไส้ไก่ แต่ มันใหญ่มากครับคลองไส้ไก่ตัวนี้นี่ <laughs> ความลึกอยู่ที่5 เมตรครับผม นี่มาดูนะครับ โอ้ มีน้ำออกปะนอหัวหน้า นี่โอ้ อู้ลึกครับลึกลึกลึก <laughs> นี่นะครับขุดยาวไปโน่นเลยนะครับนี่ สวยงามมากครับ ขุดแบบเนียนๆเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวเอิร์ธสายจกจะมาแต่ง นี่ แต่ง slope ครับ ตอนนี้ก็ได้แต่ง slope ไป เกือบหมดแล้วครับอู้ยาวครับยาวไปนู่นเลยครับ ดูครับ สวยงามครับ ลึกด้วย ครับมาดูการทำงานของ เจ้าSUNWARD นี่ ขุดเสร็จเราก็จะเปิดน้ำลงมาเลยนะพี่น้อง เปิดน้ำสระตรงเจ้าโกเบยืนอยู่นะครับ เปิดน้ำสระลงมาครับ แล้วเราก็จะจับปลานะครับ เราจะได้ขุดสระ สระตัวนั้นต้องขยายอีกนะครับขยายแล้วก็แต่ง เป็นสระรีโนเวทนะครับ เปลี่ยนสระเก่าให้เป็นสระใหม่ครับ จะทำเป็นแบบ free form นะครับ แต่งครับขุดแต่ง ใจเย็นๆครับแต่งไปเรื่อยครับ รีดครับรีดรีดรีด คลองตัวนี้ใช้เวลาขุด 3 วันครับ ไม่ถึง3 วันครับ2 วันกว่า 2 วันครึ่ง ใกล้จะเสร็จแล้วครับ เป็นดินเหนียวนะครับ เสียงกระหึ่มเลยครับ เจ้า SUNWARD ใช้เครื่อง Isuzu 6 สูบนะครับ เทอร์โบ เป็นเครื่องไดเรกนะครับ ตัวนี้ระบบไฟฟ้าจะน้อยครับ ตอนนี้ใช้ระบบไฟฟ้าน้อยมากครับ นี่นะครับ ค่อยๆแต่งไปเรื่อยๆนะครับ ต้องใจเย็นนะครับ เอาให้เนียนครับ <laughs> สำหรับเจ้าโกเบโก้ก็ใช้ระบบไฟฟ้าเต็มระบบเลยนะครับ ตัวนั้นจะใช้ระบบไฟฟ้าเยอะนะครับ ไม่เหมือนเจ้า SUNWARD นะครับ เจ้า SUNWARD ใช้ระบบใช้ไฟฟ้าน้อยครับ เจ้าโกเบก็จัดเต็มครับ เต็มระบบครับ ไฟฟ้าเต็มระบบครับ เดี๋ยวก็ท่านโชเฟอร์ก็จะพักทานข้าวเที่ยงแล้วนะครับ เจ้าโกเบก็จะไปแต่ง slope ฝั่งนู้นนะครับ อีกฝั่งหนึ่งครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องเอิร์ธสายจกด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ